ขนมกระดักกระได ไม่มองไม่มอง ขนมกระดักกระดอง
ร้องเร็ว
ขนมกระดังนี้ ไอ้เนี่ย
พูดไม่ฟัง หัวมันแค่มันคอน เสียงดังๆเจอนี่น้ำ let's get it on กูจะทำถึงใครไม่ชอบกูก็จะร้อง
น่ากลัวซับเต็มตัวดูเหมือนกันนักเลง
เน่นั่นตะเลง
เรื่องลองคิดไงไว้คิดกันเอง
เราก็เราขีด
อย่าให้ลองดูใช้ชีวิตไม่ต้องนอนคึกคะนองตามใช้ชีวิตตามใจชาตินี้ของใครชาติหน้ามีจริงชาตินี้ก็มีกินอย่า เร็ว
ร้องดีๆลูก